คุณยายที่คุณยายคุณยายเดินทางมาจากไหน
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด เนี่ย
จะไม่ฟัง
เอ้าเอาเหรียญหาเก่าไม่ยุ่นอยู่แถวใด
ไม่ฟัง เหรียญห้าเก่าก็ไม่ได้รับ
ไม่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 เอาสักอย่างแม่ยาย
เขาผ่านการใช้งานแล้วอ่ะดูสิเดี๋ยวก่อน
สักอย่างเลย
อืม
เอาเอาออกมาก่อน
อืม
อันเนี้ยนะชำรุดมองไม่เห็นพระพักแล้วอะค่ะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเหรียญชำรุดไม่ได้เหรียญเอามาสะสมนะและเหรียญที่มีอยู่ในมือคุณยายเนี่ยเหรียญราชการปัจจุบันแล้วก็เนี่ยเหรียญแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าเหรียญชำรุดไม่ต้องเดินทางมาหาเลยอันนี้เป็นเหรียญฮ่องกงเหรียญหมุนเวียนในประเทศฮ่องกงนี่ไต้หวันอันนี้ได้สิบสองบาทอันนี้ได้ห้าบาทสองเหรียญได้สิบเจ็ดบาท
อืม น่ะ <laughs> บอกแล้ว
อ่าใครที่เขาบอกคุณยายว่าแพงๆหน่อยบอกว่าอย่าเพิ่งมาหาหน่อยอ่าให้ลูกให้หลานถ่ายรูปส่งมาก่อน
เออ
แกบอกแล้วแกไม่ฟังใครแกมาเลยนั่งรถตู้มาเลย
ไม่ฟังแล้วคุณ
นั่นฟังไหมยาย
ยังเรายังไม่รู้จักเขาเลยเราต้องเชื่อคนใกล้ตัวของเราก่อน
เออ
อ่าเดี๋ยวก่อนเก่ามาหาหน่อยอันนี้หน่อยให้เลยของหน่อยสวยไม่ผ่านการใช้งานให้คุณยายได้ฟรีๆถามว่าแบงค์แพงไหม
อื ม อะไรสันมันต้องเป็น
ถ้าเกิดหน่อยแจกได้แพงไหมคะ
แพง
ไม่แพงสิ
เออ
เออไม่แพงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่แพง
ถ้าหน่อยเอามาแจกอ่ะอ่าใช่ไหมอ่าคุณ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เออเดี๋ยวนี้ไม่แพง
ยาย
เอา
แล้ว
ไม่แพงจ้า
ขอบคุณมาเนี่ยนั่น
และอันนี้ไม่ใช่เงินนะคุณยายนะต้องเอากลับบ้านอ่าจ้า
เออ
ยังไม่มีอะไรแพง
นั่งรถตู้มาจากร้อยเอ็ด
โอ้มาหาพี่เหรอคะอืม
ค่ะ
ไม่ฟังใครด้วยเนาะ
ไม่ฟังใครด้วย
อ่า
แล้วก็อยากให้มารู้ไงอยากให้มารู้ด้วยตัวเอง
อ่า
เออเออ
ทีนี้
อ่าแล้วก็ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยที่หมู่บ้านนะไม่ต้องมา